นะครับมาทวนเกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันนะครับนะก็คือการเขียนตัวเลขทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับลองนึกดูนะครับ มันมีตั้งแต่ตัวเลขที่มีค่ามากๆเช่น ระยะทางจาก กาแล็กซี่หนึ่งไปยังอีกกาแล็กซี่หนึ่ง ไกลไหม โอ้โหถ้าเขียนมานี่แบบ กิโลเมตร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งแบบว่ากว่าจะเขียนเสร็จเนี่ยคนที่มาอ่านเนี่ย เขาก็แบบรู้สึกรู้นะว่ามันเยอะ แต่ไม่รู้หรอกว่ามันเท่าไหร่ รู้ว่ามันเยอะแต่ในความรู้สึกมันไม่สามารถบอกได้ในทันทีอ่ะ มันไม่เหมือนกับเราเห็นแค่นี้ใช่ไหมถ้าสมมติเราเห็นแค่นี้นะ อย่างนี้รู้เลยใช่ไหม ว่า800,000 870,000โอเคป่ะ แต่อย่างเงี้ยเนื่องจากเป็นจำนวนที่แบบโอ้โห เยอะมาก นะครับหรือ บางทีก็น้อยมากๆน้อยนิดเลย เช่น ขนาดของ เชื้อโรคขนาดของไวรัสอะไรอย่างเงี้ย 0.0000000000000000082 อย่างเงี้ย มันก็เกิดความไม่สะดวกขึ้น นะครับ เวลาจะไปเปรียบเทียบกันก็เปรียบเทียบลำบากต้องมานั่งนับจุดกัน ยาวไกล นะครับ เขาก็เลยกำหนดวิธีการเขียนขึ้นมาครับ หลักๆก็มีอยู่2แบบ มาดู เขียนกันอยู่2ลักษณะ คือการเขียนจำนวน จะมากหรือจะน้อยก็ตามนะครับ ต่างๆในรูป a คูณ10ยกกำลัง n a คูณ10ยกกำลัง n นะ โดย เขียน นิยมเขียนกัน2แบบ แบบที่ 1เขาจะให้ค่า a เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด จะให้ a เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด ขอยกตัวอย่าง เช่น นี่ครับคือค่า a ครับ และจะเห็นว่ามีศูนย์ตามหลังมันมานะครับ นับเลขศูนย์ที่ตามหลังนะ 1 2 3 4 5 6 7นั้นเขาจะเขียนได้เป็น 6,724 คูณ 10 ยกกำลัง 7เนี่ยลักษณะที่ 1 นะครับนะให้ a เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด ก็จะเขียนได้ใน รูปแบบแบบนี้นะครับ อันนี้คือพวกจำนวนเยอะๆก่อนนะจำนวนที่มีค่าเยอะๆกับแบบที่ 2จะให้ a มีค่า ตั้งแต่ 1 ขึ้นไป แต่ไม่ถึง 10เขาจะเขียนลักษณะนี้ครับ เขาจะเขียนบอกไว้แบบนี้ นะ นึกง่ายๆก็คือ 1 หลักแล้วจุดเลยครับ นี่ครับ หลักเดียวแล้วจุดเลย A จะเป็นเลขหลักเดียวแล้วจุดเลย เอาจำนวนเดียวกันเมื่อกี้เลยครับ ศูนย์ตามหลัง7ตัวนะ ตำแหน่งของจุดทศนิยมที่แท้จริงของมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเขียนเป็นเลขหลักเดียวแล้วจุดนั่นหมายความว่า เขาจะต้อง ย้ายตำแหน่งของจุดทศนิยมเอามาไว้ตรงนี้ หลังเลข6หลักเดียวแล้วจุดเลย ก็คือจะเขียนออกมาได้ว่าเป็น 6.724 คูณ 10 ยกกำลัง 6.724 คูณ 10 ยกกำลังเนี่ยครับหลักเดียว 6 หลักเดียวแล้วจุดเลยครับ ทีนี้ การเขียน2แบบนี้กำลังของ10ต้องไม่เท่ากันแน่ๆอยู่แล้ว นะครับ เรานับได้จาก เราจะนับกำลังของ10ได้นะครับโดยวิธีนี้ครับ ให้เราดูก่อนว่า จุดเนี่ยมันถูกเลื่อนไปข้างหน้าหรือถูกเลื่อนไปข้างหลัง จุดที่แท้จริงของมันอยู่ที่นี่ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังจะเลื่อนจุดมาวางไว้ที่นี่ใช่ปะ ตกลงเลื่อนจุดไปข้างหน้าหรือเลื่อนจุดถอยหลังครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย เรากำลังจะเลื่อนจุดไปข้างหน้าหรือเลื่อนจุดถอยหลังครับ ข้างหน้า เลื่อนจุดไปข้างหน้า ชีวิตก้าวหน้า ชีวิตเป็นบวก กำลังของ10ก็จะเป็นบวกครับ ทีนี้บวกเท่าไหร่กำลังของ10เป็นบวกแล้วเนาะ บวกเท่าไหร่ นะ มาดูกันนะครับ ก็ดูว่าระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่นั้นน่ะมีเลขอยู่กี่ตัวนะครับมา นับกันดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีเลขอยู่10ตัวครับ10ยกกำลัง10ครับ พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคนะ ทีนี้มาดูจำนวนน้อยๆบ้างนะครับจำนวนน้อยๆบ้างนะ เมื่อกี้เราดูจำนวนมากๆกันไปแล้ว น้อยๆบ้าง 0.00000 927 9273อ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกัน ถ้าจะเขียนเป็นแบบแรก คือเขียนให้ a เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด ถ้าเขียนแบบแรก เขียนแบบ a เป็นจำนวนเต็มน้อยสุด เด็กๆว่า a น่าจะมีค่าเป็นอะไร
9273ครับ
9,273 เห็นไหมครับ พอดูออกไหมครับ จำนวนเต็มน้อยสุด 9,273 นะครับ เอานะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คูณ10ยกกำลังนะครับ จุดที่แท้จริงของมันอยู่ตรงนี้ จำนวนเนี้ย ตำแหน่งของจุดทศนิยมที่แท้จริงของมันอยู่ตรงนี้ถูกป่ะ เรากำลังจะเขียนให้เป็น 9273 9,273 นั่นก็คือ จุดจะมาอยู่ตรงนี้ถูกไหม นั่นแปลว่าเรากำลังจะเลื่อนจุดมาวางไว้นี่ใช่ไหมครับ เรากำลังจะเลื่อนจุดเดินหน้าหรือถอยหลังครับ
ถอยหลังครับ
ถอยหลัง เลื่อนจุดไปข้างหน้าชีวิตก้าวหน้าชีวิตเป็นบวก งั้นถ้าเลื่อนจุดถอยหลัง ชีวิตก็ติดลบ ชีวิตติดลบกำลังของ10ก็จะติดลบ นะติดลบเท่าไหร่โอเคแล้วก็มานับดูเลยครับ ระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่นะครับมีเลขอยู่กี่ตัวนะครับระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็เลยเป็นกำลังลบ9ครับ ครูทบทวนให้แบบสรุปนะครับนะเผื่อบางคนลืมไปแล้วนะครับหรือบางคนยังไม่เคยเรียนเลยนะครับนะทบทวนแบบสรุปให้ นะ ทีนี้ ลองมาเขียนอีกแบบหนึ่งบ้างนะครับ เขียนแบบหลักเดียวแล้วจุด นะ จำนวนเดียวกันเลยล่ะ จำนวนเดียวกันเลย ก็คือ หลักเดียวแล้วจุดนะครับอย่างนี้ A มันต้องเป็นยังไงครับหน้าตาของ A จะเป็นยังไง
9.273ครับ
9แล้วจุดเลยครับ หลักเดียวแล้วจุด9แล้วจุดเลย 9.273 นะครับนี่คือตัว A นะครับ โอเค อ่ะครับ เราจะเขียนได้ว่า 9.273 คูณ 10 ยกกำลังนะครับ เรามาดูกันครับ จำนวนนี้ จุดที่แท้จริงของมันอยู่ตรงนี้ครับ แต่เรากำลังจะเขียนเป็น 9.273 นั่นหมายความว่าเรากำลังจะย้ายจุดมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราย้ายจุดให้ไปข้างหน้าหรือถอยหลังครับ เราย้ายจุดเดิน
ถอยหลัง
ถอยหลังครับ
ตอบอย่างมั่นใจครับ เดินหน้าหรือถอยหลังครับ
ถอยหลังครับ
ถอยหลังเนาะ เราย้ายจุดให้มันถอยหลังนะครับงั้นกำลังก็ต้องติดลบเนาะ ติดลบแล้ว ลบเท่าไหร่เราก็ไปดูว่าระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่มีเลขอยู่กี่ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6นั้นตรงนี้ก็จะกำลังลบ6โอเค สรุปหัวใจหลักๆมันคือประมาณนี้นะ ต่อไปก็คือการที่เราจะนำมันไปบวกไปลบครับ คุณต้องการจะเพิ่มหน้า โอเคนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้กำลังลบเท่าไหร่นะ
กำลังลบ6ครับ
3 4 5 6กำลังลบ6นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ เอามันไปบวกหรือลบกันนะครับ วิธีการนะครับ ให้ยึด 10 ยกกำลังตัวน้อยเป็นหลักครับ การบวกการลบนะครับ ให้ยึด 10 ยกกำลังตัวน้อยเป็นหลัก เพื่อจะดึงตัวร่วม เช่นอย่างเงี้ย เนี่ยแบบของง่ายๆก่อนนะครับ10กำลังตัวน้อย10กำลังตัวน้อยคือ10กำลังอะไรครับ
10กำลัง13ครับ
นะครับถ้ามันมีมากกว่า2จำนวนเช่นมี3จำนวน4จำนวนก็ให้เราดู10กำลังตัวน้อยสุดนั่นแหละ ยึดเอาตัวนั้นเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับ ต้องเอา10กำลัง13เป็นหลักนะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้น เจ้าตัวตั้งเนี่ย มันมี10คูณกันตั้ง15ตัวเนี่ย แต่เราจะเอา10กำลัง13เป็นหลัก นั่นก็คือจะเอาให้มันเหลือแค่10ให้มันเหลืออยู่แค่13ตัวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันมีอยู่15ตัวก็เลยต้อง บอกว่าเฮ้ยปล่อย10ส่วนที่เกินออกมา มันมี15ตัวแต่จะให้มันเหลืออยู่แค่13ตัวแปลว่ามันมี10เกินอยู่กี่ตัวครับ2ตัว
ตัวอยู่สองตัวครับ
ก็ให้มันปล่อย10ที่เกินอยู่2ตัวออกมา อ่ะถ้าดูอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ นะ
เข้าใจครับ
เนี่ย ถ้ามองดูแล้วเนี่ยมันก็ยังมี10คูณกันครบ15ตัวเหมือนเดิมเนาะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปไว้ดึงตัวร่วมครับ ขณะที่ตรงเนี้ยก็จับมันคูณ กันครับ มันก็จะกลายเป็น327คูณ10กำลัง2เนี่ยก็จะได้327แล้วก็ตามหลังด้วย0 2ตัวครับ นะ แล้วก็คูณด้วย10กำลัง13นะครับ แล้วเราแปลงตัวตั้งของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะครับก็จะได้ เนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นตัวร่วม แล้วครับ ตัวร่วมก็คือ10กำลังตัวน้อยตัวร่วมก็คือ10กำลังตัวน้อย ครับหัวใจหลักของการบวกการลบนะครับ ให้ดูที่10ยกกำลังตัวน้อยเอาตรงนั้นแหละเป็นหลัก แล้วจะดึงตัวร่วมตรงนั้นแหละ มาดูต่อไปครับ ดังนั้นเมื่อเราดึง10กำลัง13ออกนะครับ มันก็จะเหลือ 32,700 ไปลบกับ 7,216 แล้วก็กลับมาคูณด้วยตัวร่วม10ยกกำลัง13เอาแค่นี้ก่อนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่ะช่วยกันลบเลขตัวนี้หน่อย กูใส่แว่นไม่ได้ พอใส่แว่นแล้วมัน ไอขึ้น แล้วจริงๆตอนนี้ครูไม่ได้มองชัดเลยเนี่ย ถ้าเกิดครูพลาดช่วยเตือนด้วย ได้เท่านี้ป่ะ
25,484ครับ
เดี๋ยวตรงกันครับ นะ ถ้าเราอยากจะได้รูปที่ a เป็นหลักเดียวแล้วจุด เราก็จะมาแปลงตรงนี้ต่อครับ ถ้าจะทำให้เป็นหลักเดียวแล้วจุดนะ ถ้าหลักเดียวแล้วจุดก็ต้อง2แล้วจุดเลยใช่ป่ะ 2.5484 คูณด้วย10ยกกำลังอะไร แล้วเดี๋ยวคูณด้วย10กำลัง13ต่อ ตรงนี้ตรงกรอบสีส้ม ลองพิจารณาครับ เจ้า25484เนี่ยจุดที่แท้จริงของมันอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เด็กๆจะทำให้มันกลายเป็นหลักเดียวแล้วจุดก็คือ2แล้วจุดเลย 2.5484 ดังนั้นแสดงว่าเด็กๆเลื่อนจุดไปข้างหน้าหรือเลื่อนจุดถอยหลังครับ
ไปข้างหน้าครับ
ไปข้างหน้า เลื่อนจุดไปข้างหน้าชีวิตก้าวหน้าชีวิตเป็นบวก กำลังของ10ต้องเป็นบวกนะ เป็นบวกเท่าไหร่ก็ให้ดูว่า มี เลขอยู่ระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่ กี่ตัว1 2 3 4 4ตัว เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะเป็นกำลัง4เคลียร์ตรงนี้เปล่าครับ
เคลียร์ครับ
ครูพยายามอธิบาย หัวใจหลักของมันให้สั้นที่สุดแล้วนะครับ สำหรับคนที่ อาจจะเรียนเล่มหนึ่งมาแล้วลืมไปแล้วหรือคนที่ไม่ได้เรียนเลย นะครับ โอกาสเจอเรื่องนี้ในข้อสอบ ว่ามีแน่นอน มีแน่นอนนะครับ เอาครับต่อไปครับใช้กฎของเลขยกกำลังครับ ฐานเดียวกันคูณกัน เนี่ยตรงเนี้ย ฐานเดียวกันคูณกันปะเนี่ย ผลลัพธ์จะได้ฐานเดิมใช่ไหมครับได้ฐาน10เหมือนเดิม เราต้องเอากำลังมาทำอะไรกัน
บวกกันครับ
บวกกัน เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นการตอบในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ครูจะทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการหาร ไม่ต้องก็ได้การหารไม่ต้องทวนก็ได้ เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวทำโจทย์เลย ทวนการบวกการลบแล้ว เข้าใจหลักของการบวกการลบแค่นี้พอละ โจทย์ในข้อสอบจริงๆมันเป็น ผสมกันอยู่นะครับ กลับไปดูทบทวนข้อนี้นะครับมันจะได้หลักทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลยนะครับ